สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนสีของเมาส์นะครับ ใน Windows 11 ทำยังไงนะครับ เผื่อบางท่านนะครับอาจจะซ้ำซากจำเจนะครับกับเมาส์สีขาวๆแบบเดิมนะครับ เราลองมาเปลี่ยนสีดูนะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ท่านไป ที่ ตรงปุ่มค้นหาตรงนี้นะครับ ค้นหาของ Windows 11 ตรงนี้นะครับ คลิกลงไปนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ Mouse Setting นะครับ M O U S E นะครับ Mouse Setting นะครับ มันจะมี ตัว System Setting นะครับของ Windows 11 ในเรื่องของเมาส์ขึ้นมานะครับ ก็ ท่านคลิกลงไปนะครับ คลิกลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวปรับนะครับเราปรับให้มันช้ามันเร็วนะครับ แต่เราจะปรับสีนะครับ เราก็มาเลือกตรง ตรง mouse pointer ตรงนี้นะครับ mouse pointer นะครับ คลิกลงไปนะครับ พอเข้ามาตรง mouse pointer นะครับ มันก็จะมีให้เลือกนะครับ บางท่านอาจจะ เมื่อเข้ามาใหม่ๆ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถูกติ๊กเป็นสีขาวอยู่ ท่านสามารถที่จะติ๊กตัวนี้นะครับ ให้เมาส์เป็นสีดำนะครับ ก็ได้นะครับ หรือคลิกแบบนี้นะครับ เป็นดำโปร่งใสแล้วก็เป็นขาวนะครับ เวลาเราเอาเมาส์ไปคลิกตรงสีดำนะครับ เมาส์เราก็จะกลายเป็นสีขาว แต่เวลาเราเอาเมาส์มาชี้ตรงสีขาวๆมันก็จะเป็นดำนะครับ อันนี้ก็มันก็จะเป็น สลับกันสีสลับกัน แต่หากต้องการที่จะเป็นสีนะครับ เอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้นะครับ Custom นะครับ เช่นผมต้องการที่จะใช้เมาส์เป็นสีเหลืองนะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ เวลาเราคลิกไปนะครับ เมาส์เราก็จะเปลี่ยนสีไปนะครับ คลิกไปนะครับ คลิกไปนะครับ หรือคลิกไปอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าสีเหล่านี้นะครับไม่พอใจนะครับ อยากได้สีใหม่นะครับ ก็ choose another color นะครับ ก็จะมีสีขึ้นมาให้เลือก ท่านก็เลือกจิ้มเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ดันนะครับ เมาส์ของท่านก็จะได้เป็นสีอีกหนึ่งขึ้นมานะครับ สีตัวนี้ก็จะเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งอันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์นะครับ ก็คือการปรับขนาดของเมาส์นะครับ มันอาจปรับเล็กปรับใหญ่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับท่านต้องการนะครับ เนี่ยนะครับ อยากให้มันใหญ่นะครับ ก็ปรับขึ้นไปนะครับ อยากให้เล็กก็ปรับลงมานะครับ ก็เอาตามเหมาะสมของตัวเองนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากนะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนสีของเมาส์เปลี่ยนขนาดของเมาส์นะครับทำยังไงนะครับ ก็ ผมลองปรับเป็นสองก็แล้วกันนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ